สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้จะปาทุกคนมาดูวิธีการปลูกหอมป้อมนะเจ้า หอมป้อม ต้นหอม หอมป้อมนะเจ้า ส่วนวิธีการทำนี่ อันดับแรกก็เป็นการขึ้นแปลงก่อนเจ้า ขึ้นแปลงกะ อันนี้ปี้ Chajen จะเอาขี้ไก่ มูลไก่นะเจ้า มาผสมกับขี้ดิน คลุกเคล้าตี๋หื้อมันแตกๆ หื้อมันเป๋นเนื้อเดียวกั๋นเจ้า คลุกเคล้าส่วนผสม ส่วนผสมนี่ก็จะมีขี้ไก่เหีย ดินเหีย ต๋านะเจ้า วิธีก๋านขึ้นแปลง หลังจากนั้นถ้าเฮาคลุกเคล้าตี๋ขี้ดินส่วนผสมอย่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสักพักนึ่งเฮาก็จะทำก๋านโรยเมล็ดเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะทำก๋านโรยเมล็ดนะเจ้า โรยบางๆ เจ้า จากนั้นก็เอาดินมากลบเจ้า ดินตี้เฮาแบ่งเป๋นส่วนไว้มากลบ ปิดหน้าดินไว้เจ้า เอาเป๋นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เดี๋ยวเฮารอดูผลงานเอาเนาะ เจ้า มาต่อกั๋นเนาะ แต่กี้แปลงหอมป้อมต้นหอมเสร็จแล้วเจ้า ต๋อนนี้เฮาจะมาปลูกถั่วเจ้า ถั่วลายหรือถั่วดอบ้านเฮา จะเอาไว้กิ๋นช่วงใก้ๆ สิ้นปี๋นะเจ้า ถ้าปลูกต๋อนนี้นะเจ้า ส่วนผสมก็จะมีมูลไก่เหมือนเดิมนะเจ้า เดี๋ยวจะทำก๋านขุดแปลงสักกำนะเจ้า ขุดขุม บ่ใจ้แปลงเจ้า ขุดขุม ก็คือพื้นที่นี่ก็จะเป๋นบ่อกบเหมือนเดิมนะเจ้า นะเจ้า ส่วนแปลงกะ พื้นที่ก็จะเป๋นบ่อเลี้ยงกบเหมือนเดิม ผสมผสานเจ้า มีทั้งกล้วย ส่วนนี้ก็จะเป๋นขุมกระชาย นี่ก็ผักไผ่ผักแพว อันนี้ก็ใบกะเพรา อันนี้ก็หอมละเลิง อันนี้ก็จะเป๋นขิงเจ้า นี่ก็จะเป๋นต้นพริกเจ้า อันนี้จะเป๋นต้นแคนตาลูปเจ้า ก่ำลังออกดอก ก่ำลังเป๋นหน่วยน้อยเจ้า ตะกี้หันหน่วยน้อยอยู่เจ้า เออ ตรงนี้ไง นี่ไง เขาก่ำลังออกผลเล็กๆ เจ้า พืชนี่มันจะชอบฤดูหนาวเจ้า นี่ อากาศหนาว รอบแล้วปลูกครั้งนึ่งละ ต๋ายเจ้า รอบนี้กะมาทำไมเนี่ย ก่ำลังเป๋นหน่วยนะเจ้า พื้นที่เล็กๆ เจ้า บ่ใจ้กว้างเจ้า เนี่ยเจ้า ประมาณงานนึ่งก็บ่เถิงอะเจ้า ครึ่งงานเจ้า เจ้า เดี๋ยวขอขุดแปลงปลูกถั่วก่อนนะเจ้า ส่วนการเตรียมหลุมนี่ก็ เตรียมหลุมธรรมดาปกติเนี่ยนะเจ้า เสมออี้ นี่ก็ทำการสับ สับ สับ เพื่อมันบ่งอกบ่ออก ก็หยอดเพียไปนะเจ้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้า คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเต้าอี้นะเจ้า เดี๋ยวหำ 6 วันหรือว่า 1 อาทิตย์ เฮามาชมมาดูผลงานว่ามันจะออกดีก่อนะเจ้าเนาะ